สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนปรับปรุงแผนแม่บทการพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีความทันสมัยและเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน พลตำรวจเอกกรไชย คล้ายคลึง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนปรับปรุงแผนแม่บทการพัฒนาทรัพยากรบุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกรไชยกล่าวว่าข้าราชการตำรวจกว่า 200,000 นายเป็นทรัพยากรที่สำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการขับเคลื่อนให้ภารกิจด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม ป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การบังคับใช้กฎหมาย เพื่ออำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้บรรลุเป้าหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรบุคคล เพื่อสร้างข้าราชการตำรวจให้มีความรู้ความสามารถ และสมรรถนะที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแผนแม่บทการพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตร.ได้ให้ความเห็นชอบ และดำเนินการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี 2564 จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะใช้เป็นกรอบแนวทางการพัฒนาข้าราชการตำรวจให้ครอบคลุมและต่อเนื่อง จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้แทนจากทุกหน่วยงานจะได้เข้าร่วมกันระดมสมองเพื่อแผนดังกล่าวให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันที่สภาพอาชญากรรมได้เปลี่ยนแปลงไป ทั้งอาชญากรรมทางไซเบอร์ อาชญากรรมข้ามชาติ และภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน